สวัสดีครับผม เมื่อนี้ ทีมงานทีมรถแห่ ทีมออดิโอเพิ่งมาถึงนะครับ เมื่อนี้มาแห่อยู่จังหวัดอุดร นะครับอำเภอบ้านผือนะครับ อันนี้วัดงามงามพี่น้อง มันกำลังสร้าง บ้านนี้แสดงว่าที่เจริญไปไหน มันกำลังสร้างฐานไม่รู้ว่าเป็นประเทศอย่างเนี้ยบักใหญ่อยู่นี่นี่ มันกำลังเฮ็ดฐานครับ อันนี้เพิ่งมาฮอดอันเป็นบรรยากาศครับบ้านใหญ่ครับบ้านนี้บ้านใหญ่บักคักเลย ครับ
บ่แม่น มันดุง
อืมซื้อบ้านบ้านดุงนะครับเด้อ อ่าตอนนี้ตอนนี้กำลังง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยครับเพิ่งฟื้นกันนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวกำลังจะขนของขึ้นรถครับ อันนี้ก็มาฮอดแล้ว ครับมาฮอดแล้ว ก็คือเบิดสภาพแล้ว นะครับเดี๋ยวจักหน่อยเขาจะเข้าไปในงานนะครับนะแต่ว่า โอ้วัดเงาครับอันนี้กำแพงวัดจุพี่แต่ว่า พี่ตัววัดอันอยู่ส่วนท้ายวัดจุพี่ ไงแห้ง อ่าเป็นวัดของชาวบ้าน บ้านดุงนะครับนะอำเภอ บ้านผือ นะครับ ถึงมาหอดจอดถึงครับก็ใส่ มือกวางไม้คือเก่าละพี่น้อง มือบ่ทันเซาครับ แต่น้อยจังอีล้างแผล นะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิให้นักดนตรีขึ้นไปเทิงรถ ตั้งขวางเย็นๆตั้งขวางเลยนะ ตั้งขาเลยนะกวางไหม เออเอาซุ้มกระเป๋าไว้บ่หลังอะไรซุ้มกระเป๋าผ้า อันนี้เอาคีย์บอร์ดออกแล้วจังเอาขึ้นก็ได้ ฮอด กระเป๋าเล็กอันเออ เออเอาไปหันก็ได้ อีกอันหนึงอีกอันหนึงไว้นั่นเกีย โอ้ย อีหยังวะ
กำลังงัวเงียเลยตอนนี้
เอามาคุ้มงัดจึงจึงจึงเยอะเดี๋ยวเบิ่งบ่บ่ปลดสลัก อันนี้บ่ต้องบ่ต้องล็อกก็ได้เอาไว้จังซี่ล่ะ เดี๋ยว โอ้บางทีมันใส่บล็อกตัวนั้นบ่ อ๋อเออแสดงว่าครบแล้ว เอาขาใส่เนี้ยมัน บางนั้นตัวนี้ โอ้ยมันของมันคือของมันอันเรียนวะ
ผมเรียน
บ่ นะครับ วันนี้โยน บ้านดุง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร นะครับ เบื้องหลักหลองแต่ละคนกะ ง่วงเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นกินข้าวครับตอนนี้ กะเจียมือแล้วได้ทิปข้าวทิปบางไงแล้ว ก็อยู่ห้างขึ้นไปกินอยู่บ้านงานนะครับนะวันว่าเพิ่นเตรียมไว้ทานแล้ว
นี่ฝันฝันว่าฝ่ายยังถือกาแฟ แฟนคือกี่ทันผมโน่
<laughs>
แต่ฝันยัง
นี่ครับ ฝันมายังกะ
ฝันมาทางทางกาแฟ
เออ
ฝากเจ้า
เออวันนี้วิ่งไหนวันนี้
เจ้าขึ้นรถมาขอให้ส่งน้ำตัว แม่งให้กูฝัก
<laughs>
เกือบซุ่ม ซุ่มแล้ว
นักร้องอันอัศระ เดี๋ยวให้ให้น้องนาทีขึ้นไปตั้งของให้ซื้อกันก็ได้นักร้องอันเดี๋ยวไอ้พาเข้าไปก็ได้ ไทยไทยมาท่านมาอยู่ จอดปั๊มน้องกันว่าหันเนี่ย
ก็ไปนั่งกินเขา
หมดแล้วห้องของมาแล้วก็หมูปิ้งแล้วบ้าน เขาไปเรียกก็ได้เจ้าภาพอันเตรียมไว้กินไปให้แล้วว่าซั่นเนาะ
เยียดกัน
นี่นะครับ บรรยากาศเดี๋ยวกำลังนักดนตรีกำลังตั้งของกันครับ กำลังตั้งของตั้งหยังก็อีเข้าไปในบ้านเจ้าภาพนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นไปตั้งของกันตอนนี้ <coughs> อิหยังจังวะ
มันไม่หยังมันดำ
ค่าแซงหัวตรงมา
ฮะ
ผมเลยขับมา
ว่า
มึงบนบอกพากันมาชิดต่อแต่กันสามคันแบบข้างนึงกันหมดแล้วลงไซหมดเลย ตอนบอกว่าเขาติดไฟแดงกันรถกันก็หลังไงรถไง
พญาไทมาท่วมพญาไทอยู่แยกกันแยกทางเขาอุดรมา บัดนี้เพิ่นเข้าไปในเมืองเลย ทางทางนี้ออกขวาแล้ว
เป็นแบบ แดนพาเมือง อันนี้แดนพาเมืองกันเนี่ย
ว่ารถบ่ติดมายามมื้อเช้า
บ่มีรถเลยครับ ไปธรรมดาปกติเลย
แต่ว่ายามยามเว้นเด้
ยามเว้นก็ต้องแล่นออกเมืองเอาครับว่ารถติด
อ๋อ
แล่นออกผมเมืองนี้
ไปแล้วน้ำกลนแล้วอยู่ที่เรียก นี่ครับอันนี้เป็นตู้เบสนะครับนะ นี่นะครับเมื่อแตกกันนะนี่แหละเมื่อแตกกันตู้เบสนี่นะครับ เดี๋ยวจะน้อยให้จะเข้าไปทางไหนกันนะครับนะ ที่ไหนวัด <laughs> มักม่วน ตอนนี้รถแห่กำลังแห่เข้ามานะครับ คนหลายครับคนกำลังหลาย ตอนนี้อยู่อยู่บ้านดุงอำเภอบ้านผือครับผมจังหวัดอุดรธานีครับ
ขอบคุณสามารถที่มาช่องยูทูบเราสารแหลกครับตัดสกินสักการให้
อ่ะสลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปเรื่อยๆในช่วงนี้นะคะบริหารเอวไปเรื่อยๆจิกมือไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเด้อ เอว อติว่าพี่จนเจ้าจนนี้และเศรษฐีเป็นใหญ่เขาหลอกเขาชมจนสมในไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงวงมาลัยจะเอ่ยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาสักเถิดคนเมา เจ้า รักดีนี้ ต่อ อาพี่ยอมรับเองว่าเวรโด ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รับเอง พิเศษสำหรับคนคอสุราในวันนี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะใครยังไม่ มาส่งเสียงไปแล้ว อย่าเป่าเมาเด้อจิบไปเรื่อยๆ
ขยับเข้ามาหลงทางด้านนู้น
ขอบคุณค่ะ ชอบบรรยากาศในการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปานเดินรับรันดีน้ำเพลงโซดาขออารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เงินมันหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเห็นใจเขาให้เกินน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันและดื่มกันอำพรอ่อนลงชมดาวรวมมิตรมารวมวงเผามาเรามาลงสมใจทุกคืนช่วยกันมอง อารมณ์ในเราของแอลกอฮอล์ก็เล็กยังเมาไม่พอแม่ก็เล่นขอเล่ายืดยืดท่านสุนทรภู่ชิดบูรพันธ์อยากเยินอยากขอและคนเอินเอินล้วนเป็นตัวยืนสนีมีไรเอว แดดลมลงแถวละมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ภาวะดีน้ำใจเลี้ยงคอด้วยไทยสาให้สุรา โอ้ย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  ร่วมขอบคุณกับทีมงานเจ้าภาพของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ อารมณ์ในเราของแอลกอฮอล์ก็เล็กยังเมาไม่พอแม้ก็เลี้ยขอเล่ายืดยืดท่านสุนทรภู่ชิดบูรพันธ์อยากเยินอยากขอและคนเอินเอินล้วนเป็นตัวยืนสนีมีไรช่วยกันมากแดดลมลงแถวเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ภาวะดีน้ำใจเลี้ยงคอด้วยไทยสหายสุรา
ใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยละใส่สองพวงแก้มใจเลี้ยวแล้ววันละยังเอ้ยแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจส่วนแก้มคุณซ้ายหัวไปหาเงินเขาจะเอิญแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเอิญแก้มมันเงินคือว่าแก้มได้ลงกันขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไม่พอสำคัญกันหอมแก้มไม่พอสำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ น้องเงินใส่ น้องเงินใส่
มาขอมาขออันคนขี่หลังควายสไตล์อันอันอันนั้นแหม ดาวบ้านดอน บ่แม่นดาวบ้านดอนนี่เวอร์ชัน เด็กแหลม
พ่อดาวกับมาโยกพ่อดาว
ขอบคุณครับ เจ้าก็สร้างขอเนาะ
บ่แม่นบ่ดาว